RAdiator คืออะไร
RAdiator คือแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้ที่ริเริ่มโดยนักศึกษาแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งกำลังจะเข้าไปศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ โดยเรามีจุดประสงค์ที่จะเพิ่มช่องทางการเรียนรู้สำหรับการเตรียมตัวสอบเข้าแพทย์ ผ่านระบบ TCAS รอบที่ หนึ่ง Portfolio และเราก็อยากจะใช้ช่องทางนี้ในการนำเสนอข้อมูลทั่วไปของคณะ ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และผู้สนใจให้รับทราบกันค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำโครงการ RAdiator?
แรงบันดาลใจในการคิดโครงการ RAdiator นี้ขึ้นมานะคะ ก็คือการที่เรามองย้อนไปว่า ตอนที่เรากำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เราก็หาข้อมูลของคณะ และเราก็หาแหล่งข้อมูลสำหรับเตรียมสอบทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ดังนั้นพอเมื่อเราได้มาเป็นนักศึกษาแล้ว เราก็เลยอยากให้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้อย่างง่ายดายที่สุดค่ะ
ทำไมถึงชื่อว่า RAdiator จากการโหวตชื่อ RAdiator เป็นชื่อที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดจากพี่ๆในโครงการ โดยพี่แปมแปมเป็นคนเสนอขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่แปมแปมมาชี้แจงที่มาและความหมายของชื่อนี้กันครับ
ค่ะสำหรับที่มาของชื่อ RAdiator นะคะ ถ้าน้องๆลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าตัว R กับตัว A เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ นั่นก็เพราะว่า อาร์ เอ เป็นตัวอักษรย่อของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า RAdiator พี่ได้ inspiration มาจากคำว่า radioactive element หรือว่าธาตุกัมมันตรังสี โดยปกติแล้วธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยค่ะ จะคอยปล่อยกัมมันตภาพรังสีออกไป จนเกิดเป็นธาตุชนิดใหม่ขึ้นมา ก็เหมือนกับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาทำโปรเจกต์นี้ พร้อมที่จะแผ่รังสีความรู้ออกไป ให้น้องๆ จนเกิดเป็นน้องๆนักศึกษาแพทย์รุ่นใหม่นั่นเองค่ะ
RAdiator มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง การจะพิชิตมหาวิทยาลัยในฝัน กำแพงด่านแรกๆเลยก็คือคะแนนสอบใช่ไหมล่ะครับ สำหรับการสอบเข้าคณะแพทย์รอบ portfolio ก็มีสอบที่สำคัญอยู่ด้วยกัน สอง ตัวคือ ไอเอลส์ และ บี แมท พวกพี่ๆตั้งใจจัดทำสื่อการเรียนรู้พร้อม trick ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารเวลา หรือการแบ่งใช้ข้อสอบเก่าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อช่วยน้องๆเตรียมตัวสอบทั้งสองตัวนี้ โดยหวังว่าน้องๆจะสามารถทำคะแนนได้เต็มศักยภาพครับ นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปสนุกๆอีกมากมาย รวมไปถึงมีพี่ๆเข้ามาแชร์ประสบการณ์และให้คำแนะนำด้วยครับ บางกิจกรรมมี certificate ให้ด้วยนะ รอติดตามได้เลยครับ
ร่วมกิจกรรมกับ RAdiator ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหม
โครงการ RAdiator นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับน้องๆนะคะ พี่ๆอยากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเรียนพิเศษ และสนับสนุนน้องๆในการเตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ ผ่านทางระบบ TCAS รอบที่ หนึ่ง Portfolio ดังนั้นเนื้อหาและ tips and tricks ในการทำ ไอ ไอ อี แอล ที เอส and บี แมท น้องๆ สามารถดูได้บนช่องทางที่สะดวกและง่ายดายผ่านทาง YouTube และ Instagram ของ RAdiator ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
ระยะเวลาของโครงการ RAdiator
โดยโครงการของเราจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมไปจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคม พี่ๆมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยน้องๆเตรียมตัวให้ดีที่สุดก่อนที่จะถึงช่วงการสอบและการยื่น portfolio น้องๆ อย่าลืมเตรียมตารางเวลาให้พร้อมนะคะ
RAdiator มีทีมงานทั้งหมดกี่คน โครงการ RAdiator ของเรานะคะ ก็มีผู้ร่วมดำเนินการทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน โดยเราได้แบ่งออกเป็น เจ็ด ทีม ได้แก่ทีม บี แมท และทีม ไอ เอล ที เอส ที่ช่วยจัดเตรียมเนื้อหาการสอน แชร์เทคนิคสำหรับข้อสอบทั้งสองชนิด ทีม Event Manager คือทีมที่ช่วยจัดกิจกรรมแชร์ประสบการณ์ และจัดเวิร์กช็อปต่างๆ ทีม Media ผลิตสื่อ คือทีมที่ช่วยผลิตสื่อพิมพ์ สื่องานอาร์ต อินโฟกราฟิกต่างๆ ที่น้องๆเห็นใน ไอ จี ทีม Media ตัดต่อ คือทีมที่ช่วยตัดต่อคลิปวิดีโอของเรา ทีม Media Output คือทีมที่ช่วยดูแลแพลตฟอร์มออนไลน์ และประชาสัมพันธ์กิจกรรม สุดท้ายคือทีม Overall ที่ช่วยดูแลเรื่องของการประสานงานและภาพรวมค่ะ อยากให้น้องๆได้รับอะไรจากโครงการ RAdiator สำหรับโครงการ RAdiator นี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำกันอย่างมาก หวังว่าโครงการนี้จะเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ฝึกทักษะเพิ่มเติม และร่วมค้นหาตัวเองว่าแพทย์รามาใช่หรือเหมาะกับน้องหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่แล้วก็พี่ๆก็หวังว่าคอนเทนต์ที่ช่วยในการเตรียมสอบต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อน้องไม่มากก็น้อยนะคะ
อยากฝากอะไรถึงน้อง ๆ ที่อยากเรียนแพทย์
สำหรับน้องๆที่อยากเข้าแพทย์นะครับ พี่อยากให้น้องลองตั้งคำถามกับตัวเองอีกสักรอบหนึ่ง พี่เชื่อว่าคำถามนี้เนี่ย หลายๆคนคงเคยถามตัวเองไปแล้วไม่มากก็น้อย พี่อยากให้น้องลองคิดว่าการที่น้องอยากเข้ามาเรียนแพทย์เนี่ย เป็นความฝันของน้องจริงๆหรือเปล่า เป็นความฝันความคาดหวังของคนอื่นรอบข้างน้องหรือเปล่า และเป็นตัวตนของน้องจริงๆไหม ไม่ว่าคำตอบของน้องจะคืออะไร หรือน้องจะได้คำตอบหรือยัง พวกพี่ๆทีมงาน RAdiator ทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ ให้ได้ค้นพบความฝันของตัวเอง และเลือกเดินบนเส้นทางที่ใช่ครับ และสำหรับน้องๆเนี่ยที่มั่นใจแล้วว่าความฝันตัวเองก็คือการเข้ามาเรียนแพทย์ เป็นสิ่งที่น้องตั้งใจจริงๆ พี่รู้ว่าก็มันเป็นเส้นทางที่เหนื่อย มันน่าจะมีการท้อ การลำบาก การล้าอะไรกันบ้างแหละ แต่ว่าอย่างที่ขงจื้อเคยกล่าวไว้ครับว่า it does not matter how slowly you go มันไม่สำคัญเลยครับว่าน้องจะไปช้าเท่าไหร่ as long as you do not stop ถ้าน้องไม่คิดจะหยุดพยายาม ไม่คิดจะหยุดตั้งใจเพียงสักวัน พวกพี่เชื่อว่าน้องจะสามารถประสบความสำเร็จในทางที่น้องเลือกได้ครับผม
สามารถติดตาม RAdiator ได้ทางไหนบ้าง
น้องๆสามารถติดตามพวกเรา RAdiator ได้ผ่านทาง สอง ช่องทางหลักๆครับ นั่นก็คือ หนึ่ง Instagram และ สอง Channel YouTube สำหรับกิจกรรมและเวิร์กช็อปอื่นๆที่เราจะจัดขึ้นเนี่ย อาจจะจัดขึ้นในแพลตฟอร์มอื่นร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือ Clubhouse แต่กิจกรรมที่ว่าเนี่ยจะเป็นอะไร ต้องรอติดตามดูพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนี้น้องๆอย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม วันนี้ทีมงาน RAdiator ขอลาไปก่อนครับ